อ่า สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเว็บ Genshin Optimizer นะครับ แต่ยังไม่ได้บอกถึงวิธีใช้นะ จะมารีวิวให้ดูนะครับ คร่าวๆนะ ว่าการใช้มันเป็นยังไงนะครับ ก็คือ เอ่อ มัน มันสะดวกในการใช้งานยังไง พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับเนาะ ก็คือเนี่ยเราก็ เอ่อ กรอกข้อมูล Artifact ให้หมดเลยนะครับ คือมันจะมีกรอกแบบถ่ายรูปแล้วก็ลงแล้วให้เว็บมันสแกนให้ครับ อันนี้แต่ว่าอันนี้ผมกรอกสดเลยนะครับเนาะ กรอกสดเลย แล้วก็จากนั้นน่ะเราก็ไปที่ มันใช้เวลานานนิดนึงนะ อืม จากนั้นเราก็ไปที่ทีม เห็นไหมครับ เนี่ย แล้วก็อยู่ Raiden ผมอยู่ในทีม Overload เนี่ย จะสังเกตว่า Bennett Chevreuse แล้วก็เซียงหลิงอะผมใส่ flag หมดแล้วนะครับ เหลือ Raiden เนี่ยใส่แต่อาวุธอย่างเดียว Artifact เนี่ยรอให้ตัวเว็บมันจัดนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยที่ Raiden นะครับ แล้วก็ เอ่อ เนี่ยมันยัง มันยังไม่ได้จัดให้นะครับ อันนี้เนาะ ให้เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้มัน Optimize ครับ คลิกไปที่ Optimize เนาะนะครับ แล้วก็ เอ่อ ให้เรามาเลือกตรงนี้ ตรง ตรงนี้เลือกได้นะครับ ลองไป config ดูได้ เราจะให้มันจัด สี่ เซต ยำอะไรยังไง แต่ผมเลือกให้มันเป็น สี่ Emblem นะครับ เลือกตรง config ตรงนี้ได้เนาะ ครับ บอกคร่าวๆเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ คือผมก็ยังไม่รู้ลึกอะ่ะ ผมก็ แต่ว่าผมก็ เอ่อ พอ config ได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ลอง ลองไป ลองไปเล่นดูนะครับ อันนี้นะครับ config จัด จัด เซต artifact นะครับ แล้วก็เลือกนะครับตรงนี้ เอ่อ ว่าเราจะเอาอะไรบ้าง เป้าหมายของเรานะ ขอปลาใช่ไหม crit rate ขั้นต่ำผมเอา หกสิบ แล้วกันนะครับเนาะ เพื่อความสวยงามเป็นที่ตั้ง <laughs> เพื่อความอุ่นใจด้วย และเพื่อความสวยงามด้วยนะ ผมอยากได้แบบนี้เนาะ คือ Artifact ผมมีประมาณเนี่ย ยี่สิบเก้า ชิ้นเนาะ ดูตรงแท็บด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก เอ่อ Energy Recharge ของหอกปลาใช่ไหม ขั้นต่ำก็ สองร้อยยี่สิบ นะครับเนาะ เอาแค่นี้ แล้วก็ เอ่อ อะไรอีก เอาแค่นี้พอนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ มุโสโน อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นท่าไม้ตายของไรเดนเนาะ นะครับเนาะ เราก็เลือกตรงนี้เลยนะครับ ว่ามันเป็น เนี่ย คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกอันเนี้ย มุโสโน ฮิโททาชิดาเมจ ตรงนี้นะครับ โอเค อย่านะไป
เอาโอวัลตินป่ะ
เอา โอเค โอเคนะครับนะประมาณนี้เนาะ ตะกี้คุณแม่ผมมานะครับ แล้วก็เลือกเนี่ยเราจะเราจะสร้างกี่บิวนะ ผมให้มาสร้างเลย เอ่อดีที่สุดสิบอันดับแรกก็คือสิบบิวนะแล้วอันนี้น่าจะเป็นเหมือน เอ่อเหมือนเหมือนใช้ระบบประมวลผลอะของผมมัน อันนี้ขึ้นอยู่น่าจะขึ้นอยู่กับแต่ละคอมพิวเตอร์เนาะของผมมันหก core สิบสอง thread ผมก็ใช้สิบสอง thread เลยนะครับเนาะประมาณนี้แล้วเรามาดูกันนะครับว่า อะไรนะครับที่แรงที่สุด นะครับพอหลังจากใช้ท่าไม้ตายเรเดนโชกุนแล้วแรงที่สุดแล้วอยู่ในเงื่อนไขอัตรา crit rate ขั้นต่ำหกสิบแล้วก็ Energy Recharge สองร้อยยี่สิบ มันจะจัดให้เราเนี่ยนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบเก้า Artifact นะครับเนาะ อันนี้มันก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับว่า เอ่อ use artifact in teammate ก็คือใช้คุณเอ่อจะให้เอา artifact เพื่อนมาใช้ด้วยไหมนะครับ อันนี้ผมติ๊กไว้นะครับเนาะ ว่าให้เอามาใช้ด้วยครับ แต่เดี๋ยวผมจะติ๊กออกนะครับ อ่าลองติ๊กออกดูไม่เอามาใช้ด้วยนะครับ ไม่ให้เอามาใช้นะครับนะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็กด generate build ปุ๊บ เนี่ยมันก็จะ generate มานะครับสิบอันดับแรกดูซิมันจะถึงไหม นะครับ โอเค อันนี้คือแรงที่สุดนะครับก็คือ เอ่อ crit rate หกสิบ crit damage ร้อยห้าสิบเอ็ดฟื้นฟูสองร้อยสี่สิบห้าจุดเก้านะครับ ประมาณอันนี้คงจะยังแบบไม่ได้ buff อะไรมากนะครับ ก็คือ damage แบบดิบอะน่าจะประมาณแปดหมื่น นะครับหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ เนาะ แล้วก็รองลงมาก็คือ อันนี้ผมลืมบอกของไรเดนผมเป็นกลุ่มดาว ซี สอง นะครับนะอันนี้เป็น damage ดิบที่ยังไม่ได้ buff อะไรนะครับรองลงมาก็คือ หกสิบสี่จุดหนึ่ง crit rate กับ crit damage ร้อยหกสิบสี่จุด สอง แล้วก็ฟื้นฟู สองร้อยยี่สิบเจ็ด อันนี้มันก็มองได้สองมุมนะครับนะ อันนี้เริ่มเริ่มแบบไม่ไม่ค่อยสวยแล้วมันผมว่าถ้ามันต่ำกว่าร้อยห้าสิบอ่ะ เอ่อ ผม คือไม่รู้ดิผมอยากจัดให้มันขั้นต่ำร้อยห้าสิบเนาะของ crit damage ด้วยนะครับเนาะ งั้นผมไม่ดูนะครับ อันนี้อันนี้มันเริ่มต่ำแล้วนะครับ งั้นแสดงว่าเรามีสอง option นะครับ ก็คือ option แรกก็คือ crit rate หกสิบ crit damage ร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูสองร้อยสี่สิบห้าแต่จริงๆอะหอกปลามันสองร้อยยี่สิบก็พอแล้ว เนาะ อืมแต่ถามว่าฟื้นมันได้ฟื้นฟูเพิ่มมาด้วย ในขณะที่ damage มันแบบต่างกันไม่มากเงี้ย ต่างกันเนี่ยอยู่สองร้อยอะไรเงี้ยนะครับ กับอันเนี้ยได้ มันดีกว่าตรงที่มันมี crit rate เยอะกว่าประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ ก็ลอง คิดดูนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเลือกอันนี้อันบนนี้นะครับนะ เพราะว่าเอ่อ มันได้ คือมัน มันแรงกว่าอยู่นิดนึง แล้วมันก็ได้ damage ดิบนะ มันถึง damage ดิบที่ยังไม่ได้ buff เลยนะ แล้วมันก็ได้ฟื้นฟูเพิ่มอีก คือยิ่งฟื้นฟูไรเดนเยอะเนี่ย มันก็ยิ่ง เอ่อ recharge พลังงานให้ทีมได้เยอะขึ้นไปด้วยนะครับ ผมเลือกอันนี้เนาะ ส่วน เอ่อ crit rate หกสิบเนี่ยโอเคแล้วสำหรับหอกปลาของผมนะ ที่ยังที่ยังไม่ได้รวม passive ของ The Cat นะครับ มันมันมันถ้ารวม passive ของ The Cat ไปอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย crit rate ตอนเล่นจริงมันจะเป็น เจ็ดสิบสองจุดหก ตอนปาดนะครับเนาะประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับเนาะส่วนใครคิดที่คิดว่าเฮ้ย เอ่อถ้ามองอีกแง่นึงนะเฮ้ยแบบ เอ่อฟื้นฟู สองร้อยยี่สิบ พอแล้ว ไปเอา crit rate ดีกว่า คุณก็อาจจะเลือก option สองก็ได้นะครับเนี่ย เนาะฟื้นฟู สองร้อยยี่สิบเจ็ด crit rate หกสิบสี่ ประมาณนี้คุณก็อาจจะเลือก option นี้ก็ได้ เพราะมันแรงต่างกันไม่มาก ซึ่งผมลองปาดแล้วกับทีม Overload อะ ที่ไม่มีซาระนะ อืม แล้วก็เชฟดูสี่หกอ่ะ มันปาดได้ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน เท่ากันเลย อืม มันปาดได้เท่ากันเลย แบบกดแบบไม่รอนะ กดแบบไม่ได้ว่าโลกสวยว่าเฮ้ย ต้องรอเชฟรูท buff เต็ม ต้องรออีก สี่ห้าหกวิอะไรเงี้ยนะ มัน มันไม่ต้องรอ คือคือยิงแล้วปาดเลย มันอาจจะได้ buff ไม่เต็มนะ แต่มันเล่นจริงเราทำอย่างนี้นะ มันอาจจะได้ buff ไม่เต็ม ก็ damage ก็อยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะ ไม่มีสาระนะครับเนาะ อืม นะครับ คือผมจะถนัดแบบ เอาเซียงหลิงมาแทนซาร่ามากกว่านะ ส่วนตัวนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับเนาะ เนี่ยผมก็เลยคือแบบ มันหยุดเลยนะ หมายถึงว่าผมก็หยุดจัดเลยนะ เพราะผมจะไปฟาร์มตัวอื่นต่อแล้วนะครับ คือมันทำเว็บนี้มันทำให้ผมแบบเลิกหมกมุ่นได้จริงๆนะครับเนาะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับเนาะ นะคือ ลองได้ จะลด crit rate จะ เอาเป้าหมายเป็น crit damage อะไรก็ได้หมดนะครับเนาะ ลองดูนะครับ สำหรับวันนี้ เอ่อ รีวิว Genshin Optimizer ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ